สาม เหตุผลที่ทำให้ Lenovo Legion 5i เป็น Gaming Notebook ที่เหมาะสมกับงาน Content Creator ที่สุด วิดีโอตัวนี้นะครับแอดมินโป้เนี่ยก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของตัว Lenovo Legion 5i นะครับซึ่งเป็น notebook spec Intel Core i Gen สิบ H นะครับจับคู่มากับการ์ดจอนะครับที่เป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หรือว่าเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับเรียกได้ว่าเหมาะสมกับการเล่นเกมอย่างที่สุดเลย แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเหมาะสมกับการทำงานด้วย เพราะว่าที่ผ่านมานั้นนะครับคนที่เลือกซื้อ Lenovo Legion 5i เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นคนสายทำงานก็เยอะนะ อย่างที่ผ่านมาล่าสุดเลยนะครับที่งาน Commart เนี่ยที่เอ็มโป้เนี่ยพาน้องเนี่ยเขาพาไปซื้อนะครับรายการไปซื้อกันน้องเนี่ยเขาหา notebook สักตัวหนึ่งที่ใช้ในการทำงานเรื่องของตัว Content Creator งานเรื่องของการประมวลผลนะครับสองมิติ สาม มิติ แล้วน้องเขาก็เลือกเป็น Lenovo Legion 5i ไป ซึ่งนะครับในวิดีโอตัวนี้ก็จะมาบอกถึง สาม เหตุผลกัน จะประกอบด้วยอะไรบ้างนั้นไปชมกันต่อเลยครับ เหตุผลที่ หนึ่ง Lenovo Legion 5i เป็น Gaming Notebook นะครับที่มาพร้อมกับสเปคที่ประสิทธิภาพสูง แล้วก็มีความเสถียรภาพที่สูงด้วย จากการนะครับที่ใช้ ซี พี ยู เป็น Intel Core i Gen สิบ H ตัวแรงลื่นใหม่ล่าสุดเลย ที่เรียกได้ว่ามีตัวเลือกทั้งตัว Core ไอ ห้า แล้วก็ Core ไอ เจ็ด ด้วยนะครับ อย่างเช่นตัว Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เอช ทำงานแบบ สี่ Core แปด Thread นะครับที่ความเร็ว สองจุดห้า ถึง สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วยกันทำให้นะครับในการทำงานทุกๆอย่างพื้นฐานนะครับใช้งานเอกสารเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่างานอื่นๆรวมไปถึงการเล่นเกมการทำงานหนักๆเนี่ยก็เรียกว่าตอบโจทย์ทั้งหมดเลย และส่วนอีกตัวหนึ่งนะก็เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช ทำงานแบบ หก Core สิบสอง Thread ที่ทำงานนะครับความเร็ว สองจุดหก ถึง ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ได้กันนะครับทำให้นะครับรองรับการทำงานที่แรงลื่นยิ่งกว่านะครับเรียกได้ว่าเปิดโปรแกรมหลายๆโปรแกรมได้เลย โปรแกรมตัดต่อ โปรแกรมทำภาพ สอง มิติ สาม มิตินะครับหรือว่า Render ทรี ดี ก็สามารถทำอย่างดีเยี่ยม อีกทั้งนะครับเรื่องของความเสถียรภาพในการทำงานร่วมกับโปรแกรมต่างๆ ต้องบอกว่า Intel ตรงนี้เหนือชั้นมากเลย อย่างที่รู้กันนะครับว่าเรื่องของการทำงานบางทีเนี่ยถ้ามัน Render แล้ว Error ผิดพลาดไปเนี่ยมันไม่คุ้มกัน ซึ่งตรงนี้นะครับ Intel Core i Gen สิบ H ตรงนี้ตอบโจทย์แน่นอนเลยทีเดียว ในส่วนตัวการ์ดจอเองนะครับก็เป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti หนึ่งหกหกศูนย์ Ti แล้วก็เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับทำให้รองรับในการเล่นเกมสามมิติที่เราสามารถปรับสุดได้ทุกเกมบนโลกใบนี้เลย แล้วก็ยังรองรับเรื่องของโปรแกรมบางอย่างด้วยที่ต้องใช้การ์ดจอร่วมประมวลผลนะครับ ส่วนสเปคอื่นๆนะครับได้ตัวแรมมาเลย แปด กิก สิบหก กิก แบบ ดี ดี อาร์ สี่ ส่วน Storage เนี่ยก็จะเป็น เอส เอส ดี นะครับ เอ็ม ดอท ทู NVMe PCIe ความจุ ห้าหนึ่งสอง ถึง หนึ่ง เทราไบต์ด้วยกัน ซึ่งจากทั้ง สี่ อย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ซี พี ยู ที่เป็น Intel นะครับ การ์ดจอที่เป็น NVIDIA GeForce แล้วก็ RAM แปด กิก สิบหก กิก เอส เอส ดี เนี่ยสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์เนี่ยรองรับการทำงานได้ทุกอย่างแล้วก็ดีเยี่ยมจริงๆ เหตุผลที่สองนะครับ Lenovo Legion 5i ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ ทั้งขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส แล้วก็ตัว สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส ที่มีให้เลือกทั้งสองขนาด แล้วก็ยังรองรับการทำงาน refresh rate ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์ด้วยนะครับ ทำให้ในการทำงานปกติทั่วไป หรือว่าในการเล่นเกมเนี่ยมีความลื่นไหลสบายตามากๆเลย รวมถึงการทำงานนะครับที่เป็นลักษณะงาน Content Creator อีกด้วย และที่สำคัญก็คือตัวหน้าจอเองตัวนี้นะครับเป็นแบบ ไอ พี เอส เกรดสูง เอส อาร์ จี บี นะครับขอบเขตสีเนี่ยใกล้เคียงกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้เราเชื่อมั่นเลยว่าหน้าจอตัวนี้แสดงผลในเรื่องของการทำงานหรือว่าความบันเทิงนะครับได้แบบดีเยี่ยมดีกว่า Gaming Notebook ในรุ่นที่ใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยก็ว่าได้ทำให้คนที่จะเลือกซื้อ notebook Gaming สเปคแรงๆ หน้าจอดีเนี่ยเพื่อไปทำงานนะครับ Lenovo Legion 5i เป็นตัวเลือกแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับ เหตุผลที่สามนะครับ Lenovo Legion 5i ตัวนี้ยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรูดูดีนะครับตามสไตล์ของ Lenovo Legion เลย ตรงนี้นะครับเรียกได้ว่ามีความโดดเด่นอย่างที่สุดเลย เพราะว่าส่วนมาก Notebook Gaming เนี่ยจะมาพร้อมกับความโดดเด่นที่เกินไปสำหรับบางคนสำหรับในการทำงานนะครับ แต่ว่า Lenovo Legion เนี่ยเขามาพร้อมกับความเรียบง่ายนะครับ ดูจากฝาหลังนะครับ ทั้งด้านนอกด้านในนะครับ เป็น notebook ที่ดูแล้วเนี่ยใกล้เคียงกับการทำงานนะครับ อย่างที่สุดเลย คือมันดูไม่แบบมีสีแดงเกินไปนะครับ หรือว่ามีลวดลายที่มันดูดุดันเกินไปนะ แต่เนี่ยก็ยังซ่อนความเป็น gaming อยู่ด้วยตัวคีย์บอร์ดไฟ อาร์ จี บี แบบ สี่ โซน ซึ่งเราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ตามลักษณะการใช้งาน เราเนี่ยจะเปิดเป็นไฟนิ่งๆ สีเดียวก็สามารถทำได้นะครับ อ่าหรือเรากลับบ้านไปอยากเล่นไฟ อาร์ จี บี ก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกัน รวมไปถึงนะครับการปรับนะครับโหมดการทำงานเนี่ยก็เรียกได้ว่าง่ายมากๆจากการที่เรากดฟังก์ชันนะครับพร้อมกับปุ่ม Q เราก็สามารถเลือกโหมดการทำงานได้สามโหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Quiet ก็คือประหยัดพลังงานด้วย แล้วก็ Balance ก็คือการทำงานทั่วไป รวมไปถึงตัว Performance นะครับก็คือเน้นการทำงานหรือว่าในการเล่นเกมสามมิตินั่นเอง ตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่เน้น notebook เอาไปทำงานเป็นหลักเลย แต่ว่าถ้าบางครั้งอยากเล่นเกมเนี่ยก็สามารถตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยม ไม่แพ้กับ notebook gaming รุ่นอื่นๆเลยนะครับ สรุปปิดท้ายนะครับ ทั้ง สาม เหตุผลของ Lenovo Legion 5i ตัวนี้ทำให้เป็น notebook gaming ที่น่าซื้อเนี่ยเอาไปทำงานอย่างที่สุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวสเปคที่เป็น ซี พี ยู Intel Core i Gen สิบ เอช นะครับร่วมกับการ์ดจอ NVIDIA แรมก็จัดเต็ม เอส เอส ดี ก็จัดเต็มอีกด้วย ข้อ สอง คือเรื่องของตัวหน้าจอที่เป็น ไอ พี เอส เกรดสูง รองรับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์ ตอบสนองเรื่องของการทำงาน หรือว่าในการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยมดีกว่าหลายรุ่นเลยก็ว่าได้ ส่วนข้อที่สามนะครับก็เป็นเรื่องของตัวดีไซน์การออกแบบที่ดูเรียบง่าย สามารถปรับแต่งไฟได้เรียกว่าตามความต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟสีขาวแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นไฟ อาร์ จี บี แบบสี่โซนก็ได้นะครับ และก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังพร้อมกับในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อที่ครบครัน ระบบระบายความร้อนนะครับที่ดีเยี่ยมมากกว่า notebook gaming อื่นๆ รวมไปถึงนะครับมีเรื่องของตัว Privacy Shutter อีกด้วยที่เราเนี่ยสามารถเลือกจะเปิดปิดเว็บแคมได้ตามความต้องการ ได้เรื่องของความปลอดภัยอย่างที่สุด อย่างที่ notebook gaming รุ่นอื่นไม่มีแน่นอนในส่วนนี้นะครับ อีกทั้งนะครับมีสเปคให้เลือกที่หลากหลายมากๆเลย ตั้งแต่ตัวหน้าจอ สิบห้า นิ้ว สิบเจ็ด นิ้ว Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด การ์ดจอแยกก็หลากหลายตัวนะครับ อีกทั้งได้เรื่องของตัวประกันนะครับ สอง ปีแบบ On-Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านเลย รวมถึงนะครับมีบริการอื่นๆ อย่างเช่นประกันอุบัติเหตุ แล้วก็มีเครื่องสำรองระหว่างซ่อมอีกด้วยนะครับ กับราคาเริ่มต้น สามหมื่นเก้าร้อย บาท เมื่อเทียบกับสเปคราคา ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆดูวิดีโอตัวนี้แล้วนะครับ ชอบ Lenovo Legion ห้า ไอ ตรงไหนยังไงก็บอกมาหน่อยกันแล้วกัน แต่สำหรับนะครับ Enpo เนี่ยบอกได้เลยว่า Lenovo Legion ห้า ไอ ตัวนี้นะครับ เป็น Notebook Gaming ที่ชอบที่สุดเลยรุ่นหนึ่งในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ